โอเคครับในช่วง Devil Game เราจะไปเล่นเกม God of War Ragnarök เพื่อเป็นเอามาเก็บ quest เสริมที่เหลือนะครับ ตอนนี้เอ่อเมื่อกี้ไปรับ quest ไอ้นี่มานะครับ ไปงานศพของบ๊อบนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันอยู่ตรงไหนวะ เราเข้าไอ้นี่ได้ปะวะ ประตู ไปโผล่ไอ้นี่ได้ไหมเอ่อชื่ออะไรนะนิฟไฮามตะวันฮาม เอ่อเดี๋ยวนะ quest มันมีอยู่ตรงนี้สองร้อยคงต้องเข้าประตูไปนะ โอเค เดินตาม quest ไป ไกลอยู่ ประตูน่าอยู่ข้างหน้านี้นะ คิดว่านะ เข้าไปดูกัน ตอนนี้ยังเรียก อ่า ไอ้งูยังอยู่ไหมอะชื่ออะไรนะ ไม่รู้โดนตื้อไปยัง <coughs> แป๊บหนึ่งอ่า โอเค แค่อยากเห็นเฉยๆเฮ้ย มีกล่องตรงนี้ด้วยครับ ที่ผมโดนตืบตรงนี้ไปทิ้งครับ <laughs> เจอไอ้พวกนั้นมาเก็บเอ่อเมล็ดสิบอันนะเฟ่
Freya, when Hildisvini went to Helheim, how did he not freeze to death?
ที่อินวิเน ไฮ อ่า
A perk of the Yofer.
รางวัลตอบแทนจากโย
The boar-shifting warriors of Vanaheim, as wise in statecraft as they are deadly on the battlefield.
ฟอน นักรบเวรไฮแปลงร่างเป็นหนูป่า
So they may shift into whatever form they like.
แต่ได้เขาเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เหรอ
Sure, so long as the only two shapes they'd like to shift into are human and boar.
แน่นอน อืม สองร่างแค่เป็นมนุษย์กับหมาป่าเท่านั้น จะเป็นอะไรก็ได้ ทำไมต้องเป็นหมูกับมนุษย์ด้วย ไม่ทราบ โอเคเฮีย
Mimir, there's something I wanted to ask you.
มีเมียมีบางอย่างที่ข้าอยากจะถามเจ้านะ
Hildisvini told me about your visit to secure Hel's army, but was reluctant to elaborate when it came to negotiating with Hræsvelgr.
อื ม ป้องกันกองทัพ
Ah, yes. Well, I can see why he'd hold off on such a subject until he saw if we survived the battle.
Mimir, what exactly did you promise Bar's bird?
อ่ะ เจ้าสัญญาอะไร กับนกยักษ์นั่นแน่เอิม
Oh, nothing too horrifying.
ไม่ไม่
It's just that she'd like to retire.
Retire? Hel's Eagle wants to retire?
Indeed. And don't ask me what she expects to do with her free time. I assure you there is no reassuring answer.
No more for now.
เอาแค่นั้นก่อน
That's enough for the time being.
มี สมาธิ อ่าไหนเอ่อ นี่ปะตะวันทานทาน งานศพของไวกิ้งนะครับ ไม่ไม่ไปบ้านซินดี้ทำไมล่ะ เอ่อ แล้วมันอยู่ตรงไหนละ quest อะอยู่นู่น ได้ปะนี่ไง เราก็มาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไหนๆละไปฆ่ามังกรตรงนั้นด้วยเลยแล้วกัน อืม แสงอันเรืองรอง เราต้องไปตามหาสัตว์ไอ้นี่ด้วยป่าวะ หาธาตุอะไรนั่นปะ แล้วแต่อารมณ์แล้วกัน <laughs> หยุดตรงไหนก็ตามสบาย มันได้มี quest หลักให้เล่นแล้วนี่ แล้วก็ quest รองรัวๆไป ประตู ก็ยังไม่มา อืม ไม่เป็นไร ผมวิ่งได้ ไม่รีบ ด่านแรกก็เงี้ย หมายถึงวาร์ปแรกอะนะ ตอนแรกไปอยู่ที่นี่มิสการ์ด มาสักที <coughs> อืม โอเค แปดสิบเมตร เดี๋ยว อ๋อ ไอ้พวกไอ้นี่ พวกเอนเทเรีย เอา อ๋อ ข้างในนี่เหรอ
Profane alternate lyrics to my band.
คำ หยาบคายมาใส่เนื้อเพลงของข้า
Absolutely disgusting.
น่ารังเกียจที่สุด
Uh, but
อืม
now I wish I could remember some.
แต่ตอนนี้ข้าหวังว่าจะจำเนื้อเพลงได้ นะ
Ah, the paperwork that man created for me.
งานเอกสารที่เจ้า สร้างไว้
I had to build a chest just for his violations.
ข้าสร้าง หีบเก็บเอาไว้
A big one.
I taught him twenty different ways to cold forge a bolster.
ข้าเคย สอน วิธีหล่อเย็นให้กับคนแคระแบบนั้น
<laughs> Once, he taught me a slightly easier method of wire pulling, and from that day on called me his apprentice.
อืม อ่านอ่านไปบ้างก็ได้นะครับ
<laughs>
A true asshole he was. Gods, I'm gonna miss him.
ข้าคิดถึงเขาด้วย
Hi,
ไงพระเจ้ามากันแล้วเหรอ
y'all made it. Just about to send him off.
ได้เวลาส่งเขาพอดี นี่ครับบ๊อบ
I have met many on my travels.
ข้าได้พบผู้
You are one of the few
มากมาย เจ้าเป็นหนึ่งในไม่กี่คน
I would call friend.
ที่เรียก ว่าสหาย
I always thought you were one of the dumbest creatures I'd ever met.
ได้ อืม
Didn't expect you to be the bravest, too.
เจ้าจะเป็นคนที่กล้าหาญ ที่สุด
This world is a darker place for your leaving it.
โลก นี้จะกลายเป็นสิ่งที่มืดมิดไปเลย
We're taking him to the Sverd Sands.
เราจะ พาเขาไปที่ผืนทรายแห่งสวรร
It's, uh, in the wetlands near the ferry.
ธาน พื้นที่ที่ชุ่มน้ำอยู่ใกล้ ท่าเรือ
We'll wait for you there.
พวกเราจะไปรอเจ้าที่นั่นนะ พันเมตรเลย เดี๋ยวมันไกลเกิน โอเค ผืนทรายสแวน มันอยู่ตรงไหนล่ะ ดูแผนที่สิ อืม ไหนวะ เดี๋ยว โอ้โอ้โห เดินกันตีนลากอะมึง เอาไปหาดมังกรก่อนป่ะ ตรงเนี้ย เกียร์สุสานด้วยล่ะ ไหววะ ไม่ใช่สุสานดิ อันนี้มันสีแดงอะไรวะน่ะ เอาเป็นว่า เราต้องออกฝั่งนู้นวะ โทษที ยังไม่ได้เอาไปใช่ไหม อขอเดินผ่านหน้าหน่อยนะ เดี๋ยวแวะไป เดี๋ยวแวะไป ไปดูมังกรก่อน ไม่รู้โหดเปล่า อืมแสบตาเหลือเกิน โอเค ต้องพายเรือไปนะ คิดว่านะ อืม ใช่ โอเค งั้นก็ไปท่าเรือกันก่อน ตรงนี้ อ้อมนิดหน่อยไม่เป็นไร มารับฟังเรื่องราวต่อ อืม แหม่มีซับนี่มันดีจริงๆ ไม่ต้องขยันแปลครับ บางทีขี้เกียจปล่อย ปล่อยซับผ่านก็ได้ <laughs> เอาไม่เล่าเหรอ อืม ไม่เล่าก็ไม่เล่า เงียบแปลกๆ มาถูกทางวะเนี่ยเดี๋ยว แต่มันมีทางเดียวนี่นะ ใช่ โหหาดมังกรเลยมั้ง คิดว่านะ นี่ไงทางออก อ่า เออ อ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อย มีซากกระดูกเฟย่า
Freya, something is on your mind.
จะคิดบาง อย่างอยู่ใช่ไหม
What is it?
คิดอะไร อยู่เหรอ
Freyr's sword. I'm glad he got it back.
ดาบ ของเฟยอง ข้าดีใจ นะที่
Odin stole it?
Odin ขโมยไปเหรอ
Not quite.
ไม่ก็ไม่เชิง
It couldn't be stolen.
ดาบนี่ เอ่อขโมยไปไม่ได้
It had to be given freely.
มันจะส่งมอบให้ กันเอง
Freyr had it forged in his younger days, imbued with its own motives and passion.
เฟยอง สร้างดาบนั่นขึ้น มาตอนที่เขาอายุยังน้อย ซึ่ง
For centuries, he swore he would only ever set it down
เอ่อเป็นแรงจูงใจเมื่อหลายปีก่อนเขาสาบานว่าจะวาง มันลง
in death
เมื่อเขา พบกับความตาย
or upon meeting the love of his life.
เมื่อได้พบกับความรักในชีวิต
Both he and the sword were romantics, you see.
ทั้งเขา ระดับนั่นถ้าโรแมนติกอะนะ โอเค แล้วมันอยู่ไหนล่ะ เนี่ยครับไอ้มังกรเนี่ย เราก็แค่ต้อง ลงมา เฮ้อ อืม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  อืม อืมอืมนาวอ้าวเรียบร้อย เออ เออโดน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 ระยะไกลคู่ก็ได้นะเว้ย ไม่ โอ้ โหกันไม่อยู่เออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่อย เข้าไกลก็ไม่ได้อยู่ไกลมันก็พ่น โอ้ เออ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 กูอยู่ไหนเนี่ยเออ เย้ย อ่ะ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 ทำอะไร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  เฮ้อเฮ้อ เออเออพยาเออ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  เออฮันแน่ มารอสอย สอย เออล่วง อ้าว เออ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  เออ เอามันทำอะไรได้ไหมเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยเออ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 เฮ้ยแดงแดงโย้ย โอ้เต็มหน้าเลย เออนั่นแหละสวย เออ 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 เย้ยโอ้โห โอ้โหกิ้งเลยกู เออฮายะ ยะยะโอ้มีน้ำแข็งตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่นะโอ้โอ้โอ้ ลงไปเหี้ยมัดจับ เออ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  อย่า เออ เออ เอา ไป เอาไป เอาละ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 เอาจ้า ว้าวงับทีซะด้วยโอ้โหเกี่ยวไฟ สักครู่สักครู่อ้าว อ้าวแบบนี้มัน ช่องว่างนะมันมีช่องว่างมันไม่โดน รออีกทีทีที มาไอ้เงือก เฮ้ย เออล่วงอ้าว เฮ้ยอึดนี่ว่า ไม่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 เออเออเออจะโอ้โหอีกแล้วแหละโอ้ย เออหลบ เฮ้ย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  เออ อ่ะผ่าเข้าไปเออเออหุบปากซะ เอาจัดไป ยิงยิงยิงอืมตูม แอก เออผู้ฆ่ามังกร
That was quite a surprise.
น่าประทับ ใจ
What did you expect?
เจ้าคาดหวังอะไรเหรอ
That's a fair point.
นั่นแหละตรงประเด็นเลย
Anyone else notice the dragon broke free right after you used that one relic we pilfered?
สังเกตไหมว่ามังกรอิสระ จากนี้ ใช้วัตถุดิบของ เราขโมยมา
I smell a connection.
อืมข้าว่ามันเชื่อมโยงกันนะ ข้าไม่รู้ อันนี้เรา เฮ้ยไม่ได้ใช้นาน อะไรวะ อืมค่าเผด็จศึกคอมโบจะมอบ พลังชาร์จพิเศษสำหรับเกต ผ่านผ่านผ่าน โอเค ไปทำ quest คนแคระได้ละ สบายใจละ อืม ไกลอยู่นะ โอเค ลงน้ำมาแล้วเราควรจะไปขวา เข้าประตูดีกว่า มันไกลใช้ได้แหละวาร์ปเอาแล้วกัน
Freya,
ไปอ่ะ
you spoke of your brother's sword.
เจ้าพูดถึงดาบน้องชายเจ้าเนี่ย
How did Odin acquire it?
Odin เอามันไปยังไง
I'll answer this one. Odin uh,
ข้าตอบเรื่องนั้นได้ Odin เอ่อ
disguised himself as the most beautiful person Freyr had ever seen.
ปลอมตัวเป็นคนที่สวยที่สุด เท่าที่เฟ
This separated Freyr from his sword.
ยองเคยเจอ แต่ยอง แย่ง ดาบพ่อเงี้ยเหรอ
Oh, with embarrassing speed.
ไม่ มันน่าขายหน้ามาก
I am glad Freyr ultimately retrieved it.
ข้าดีใจ นะที่เฟยองได้มันคืนใน ที่สุด
Me too.
ข้าก็เช่นกัน
My little fool.
อืม เจ้าน้องชายทึ่ม ทางไหนวะ อ้าวเลยมาเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ออกทางนี้ได้ครับ นี่ นี่ไงประตู เยี่ยม อืม โอเค มาเจอกันอีกฝั่งนะ อืม โอเค ตรงนี้ครับ งานศพไวกิ้งนะ นี่นาทดสอบ ดวงตา Odin เนี่ย โคตรไกลอ่ะ ดูดิ ฝั่งกันนู่น ประตูชุ่มน้ำ แล้วเราจะไปทางนู้นยังไงวะ เราลงทางนี้มันจะไปโผล่แม่น้ำหรือเปล่า ลองไปดูดิ โอเค อืม แสบตาเหลือเกิน รู้สึกเหมือนไม่เคยมาไงก็ไม่รู้ มันเคยมีทางยาวขนาดนี้ด้วย ไม่ทราบ โอเค สกิล ไม่มา ประตู ไม่โผล่ นี่ขนาดกูวาร์ปเมืองเดิมเนี่ย โอเคมาแล้ว อืม อ๋อ ที่เนี่ยเหรอ แล้วเราก็ ลงแม่น้ำไปก่อน หืม เฮ้ย จบ
Another raven free.
นกอีกตัวเป็นอิสระแล้ว อยากรู้จังว่ามันหมดหรือยัง นกกา Odin มีแค่ตัวเดียวเหรอตรงเนี้ย ตัวเดียวก็ตัวเดียว เราควรจะไปทางไหนวะ ทางนี้ปะ ทางนี้แหละ มีท่าเรือที่เดียว แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ อ๋อไม่ได้ นี่มันกลับทางเดินนี่หว่า วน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  ขึ้นฝั่ง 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 กูจะขึ้นฝั่งเคโทส ไม่มีให้กดโอนี่ไง อืม เราไปแบบนี้ก็ได้มั้ง นี่ไง ลากเลื่อนเอา ได้เหมือนกันละมั้ง ใช่ไหม Yes sir โอเค อ๋อ ไปเองเว้ย ดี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 
Damn it.
ให้ตายเถอะเกิดอะไร
What is wrong?
ขึ้น
I should have
ข้าน่าจะ
changed.
เปลี่ยนชุด
Sewn some mourning garb.
เออเย่
We're not dressed properly.
แต่งตัวไม่เหมาะเลย
We're fine.
เราไม่เป็นไร
Dwarves don't typically require formal wear at funerals.
ปกติคน แคระ ต้องใส่ชุดไม่เป็นทางการในงานศพ
Brok certainly would not.
หรอก บ๊อบไม่สนอยู่แล้ว อืมก็อาจจะแต่
Phil, now you've got me thinking of what I might look like with some jewellery around my neck stump.
ว่านะ ตอนที่ท่าน ทำให้ อ่า เครื่องประดับรอบ
Maybe some gold woven into my beard.
บางทีอาจจะมี ทองคำอยู่นะ
That'd be quite fetching, eh?
อืม
Thanks for trying.
There they are, brother.
ขอบใจสหายพวกเขาอยู่ นั่นไง
Oh, come on, surely he'll be along.
เอาเถอะ
It's his brother.
Let's hope so.
อืม
Loss can do things to a man. You made it.
บ๊อบ เจ้ามา แล้ว
We can begin.
เรากำลังจะเริ่ม อ่าอ๋อ ให้ส่งเรือใช่ไหม แบกขึ้นเรือแล้วเผาใช่ปะลาก่อนบ๊อบ นั้นไม่อยากให้นายตายเลย นายเป็นตัวละครเดียวที่ฉันชอบ ยกเว้นเคโทสอะนะ หมายถึงรองจากเคโทส <laughs> ดีนะเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว อ๋อ นี่ไง เซนดี้ สภาพ
I love you.
ข้ารักเจ้านะบ๊อบ ไม่มีเบียร์ดูด้วย ตาแข็งหมดเลยเว้ย เอาธนูยิงนะครับ ตามไปดูแล้ว ยิงอย่างแม่น ไปแล้วคงไม่ฟื้นแล้วครับ
Sindri.
ซินดี้
Black was.
บ๊อบน่ะ มึงยังโกรธกูอีกเหรอ กูไม่ได้เป็นคนฆ่านะเว้ย ภาคสามจะมาไล่ฆ่าฆ่ากูเหมือน เฟย่าปะเนี่ย ต้องมีความแค้นทุกภาคทุกภาคเลยแหละ อืม
A hole.
หลุมนั่น หลุมอะไร
What? Gets bigger the more you take away.
ยิ่งเอา ออก มันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น อ๋อ ไอ้ที่บ๊อบมันถาม ซินดี้ เออไม่ใช่เด็ก มีเมียไว้นะครับ ที่ถามคำถามกันนะตอนออกเดินทางไปด้วยกันนะ อืม เดี๋ยว ทำไมจอดำอ่ะ เอ้า เพิ่งจะมี end credit อะอะไรของมันวะ นี่เมื่อกี้ part ที่แล้วไม่จบอ่ะ เดี๋ยวมันมี end credit สองรอบอ่ะ เอาโอเค จบก็จบวะ งั้นตัดเพียงแค่นี้ก่อนละกันสู้มังกรตวงกับ อ่าพามาดูงานศพของซินดี้นะครับ เป็นฉากจบอีก ฉากจบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่งานศพซินดี้ดิ งานศพของบ๊อบนะครับ เป็นอ่า อ่ารีบๆพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันติดลิขสิทธิ์แง่เลยเนี่ย อ่า พามาดูงานศพของบ๊อบนะครับ เป็นงานศพแบบไวกิ้งนะครับ ก็คือยิงธนูลงไปที่เรือที่ลอยน้ำไปนะครับ เพื่อเผาร่างกายนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ก็ประมาณนั้นนะครับคงคล้ายๆคนไทยแล้วมั้งเผามากกว่า ดีกว่าฝังนะครับ เพราะว่าการเผาเนี่ยมันจะทำให้ศพไม่แพร่ระบาดเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะครับ เผาไปเลยให้มันจบๆไปนะครับ โอเคงั้นก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย รีบไปก่อน เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์